สวัสดีทุกคนครับ ไหนไหลมีอะไรมาเล่าครับ ใน อี พี ที่สาม หรือว่าตอนที่สามกันนะครับผมทุกคนก็เป็นการอัดต่อมาเลยนะครับผมอัดต่อกันมาในวันที่ สิบสาม นะครับศุกร์ที่ สิบสาม นั่นเองก็หลังจากที่ผมอัดเสียงของ อี พี สอง ไปนะครับก็ไม่ค่อยมั่นใจว่ากระแสตอบรับจะเป็นยังไงเพราะว่าเท่าที่ไปย้อนฟังเสียงตัวเองส่วนใหญ่มันก็เป็นการเล่าความรู้สึกล้วนๆนะครับไม่ได้มีแฟกต์ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเพราะงั้นผมเองก็เลยอ่ะมาเผื่อสำรองไว้นะครับเป็น อี พี ที่สาม ตรงนี้นะครับซึ่งตัวของ อี พี ที่สามเนี่ยก็จะเป็นการตั้งสมการจากตัวผมเองว่าโอเคเราจะเอา อี พี หนึ่งนะครับที่เน้นในเรื่องของการเล่าประวัติศาสตร์เรื่องเล่าเนี่ยมาผสมกับ อี พี สองนะครับที่มุ่งเน้นในการที่จะเล่าถึงความรู้สึกของผมรวมเข้าไปด้วยเพราะงั้น อี พี สามก็จะเป็นการเอา part หนึ่ง part สองมารวมกันนะครับโอเคมาลองกันดูก่อนว่ามันจะโอเคไหมซึ่งในวันนี้นะครับหัวข้อของเรานะครับก็ขออนุญาตเกริ่นก่อนเลยว่าเป็นหัวข้อหนึ่งที่มาจากหลากหลายผลครับมีแรงบันดาลหลายอย่างอย่างแรกคือได้กลับไปอ่านหนังสืออีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างที่สองคือมีการประกาศมาโอเคนะครับว่ามีอัปเดตนะครับในปลายปีนี้นะครับสำหรับตัวเกมที่เรารักนะครับเกมที่เราเล่นนะครับอย่าง Limbus Company ซึ่งแน่นอนครับก็คือผลงานหนังสือของคุณ Ryūnosuke Akutagawa นั่นเองครับซึ่งเรื่องหนังสือที่ผมไปได้อ่านกลับมาอีกครั้งนึงเนี่ยก็คือราโชมอนนะครับความจงรักภักดีและก็เรื่องสั้นอื่นๆของคุณ Ryūnosuke นะครับก็คือพอดีว่ามีเวลาว่างมานิดหน่อยนะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าช่วงนี้คือเล่นเกมไม่ค่อยได้นะครับอินเทอร์เน็ตมันไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ก็เลยหันมาอ่านหนังสือเพิ่มเติมนะครับหรือว่าดูพวกหนังสืออื่นๆในหน้า store เพิ่มเติมนะครับซึ่งก็ได้มีโอกาสกลับมาย้อนอีกครั้งก็มีความประทับใจเก่าๆกลับมาในใจอีกครั้งหนึ่งนะครับรวมไปถึงเพจคนที่สองครับแน่นอนอัปเดตปลายปีนี้มั้งนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาประกาศมาว่าบทที่เก้านะครับผม The Unsevering ใช่ไหมก็จะมีการลงนะครับในปลายปีนี้นะครับประมาณเดือนธันวาคมบทของเรียวชูนะครับซึ่งแน่นอนว่ากระตุ้นผมอีกว่าโอเคเรื่องราวของตัวโยชิเดะนะครับหรือว่าเรียวชูจากตัวของ Hell Screen นะครับหรือว่าฉากม่านนรกจิโกกุเกนนะครับผลงานหนึ่งในผลงานของ Ryūnosuke เนี่ยก็กำลังจะมาโลดแล่นในรูปแบบของ Limbus Company แล้วเพราะฉะนั้นเองเนี่ยวันนี้นะครับผมก็เลยหยิบยกประเด็นของคุณ Ryūnosuke Akutagawa เนี่ยมาพูดถึงกันนะครับก็จะมีทั้งประวัติศาสตร์อัตชีวประวัติของเขานะครับรวมไปถึงเรื่องราวผลงานต่างๆของตัวคุณ Ryūnosuke เองรวมไปถึงความรู้สึกของผมครับที่มีต่อผลงานของเขาขออนุญาตเกริ่นก่อนแล้วกันว่าผมเองมีความเข้าใจแล้วก็รู้จักคุณ Ryūnosuke ค่อนข้างน้อยครับคือต้องยอมรับจริงมารู้จักตอนเริ่มทำรายการอ่านตามคนบาปที่เป็นรูปแบบไลน์นะครับ Literature with Sinners ซึ่งก็มารู้จักหลักๆจริงๆเนี่ยก็คือช่วงที่มาอ่านผลงานของเขานะครับแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยผลงานเขาค่อนข้าง ถูกใจผมอยู่พอสมควรนะครับด้วยความที่คุณ Ryūnosuke เองเนี่ยครับเอาจริงผมนึกออกแค่ไม่กี่อย่างนะเพราะว่าหลักๆที่ผมรู้จักเขาจากก่อนที่จะมาอ่านวรรณกรรมของเขาเนี่ยก็จะมีแค่รู้จักว่ามันจะมีราโชมอนนะครับเป็นวรรณกรรมเป็นที่ถูกนะครับนำไปดัดแปลงเป็นภาพยนตร์นะครับโดยผู้กำกับระดับตำนานอย่างคุณอากิระคุโรซาวะด้วยแต่ว่าก็รู้จักแค่นั้นนะครับไม่รู้จักอะไรมากมายกว่านั้นซึ่งวันนี้ก็จะมาขยายความกันเกี่ยวกับอัตชีวประวัติของเขานะครับแล้วก็รวมถึงอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับตัวของเขาที่ผมจะมาเล่าในวันนี้นะครับผมซึ่งเอาจริงๆเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่ามันเป็นหนึ่งในหนังสือหรือว่าวรรณกรรมที่ผมประทับใจมากนะครับในอ่านตามคนบาปจนถึงได้ทำให้ผมเนี่ยได้หยิบมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่งในตัวของรายการนี้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างประทับใจจริงๆท่ามกลางหนังสือที่ได้อ่านมาครับในอ่านตามคนบาปเนี่ยเอาจริงผมค่อนข้างเทใจให้กับเรื่องราวของคุณ Ryūnosuke พอสมควรนะซึ่งผลงานของคุณ Ryūnosuke เองเนี่ยที่ผมได้อ่านไปก็ที่ชอบแบบชอบมากๆนะก็คงจะเป็น Horse Leg ครับขาม้าแล้วก็หัวที่หลุดออกมา The Head That Fell Off ที่ผมว่าเสน่ห์ในการแต่งมันเป็นเรื่องเล่าประหลาดที่ผมว่ามันสนุกนะสนุกสั้นแล้วก็น่าติดตามนะครับผมว่ามันมีประเด็นที่ทำให้เราอยากที่จะติดตามเรื่องราวของตัวละครหรือว่าเรื่องราวของเรื่องสั้นเนี้ยต่อไปจนจบนะครับซึ่งมันเป็นผมว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งมากๆเลยของการแต่งของคุณ Ryūnosuke Akutagawa นะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันนะครับมาอธิบายก่อนว่าคุณ Ryūnosuke Akutagawa เนี่ยเขาเป็นใครนะครับคุณ Ryūnosuke เนี่ยเขาเป็นนักเขียนนะครับเป็นศิลปินนักเขียนท่านหนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยได้ทำการแต่งเรื่องสั้นต่างๆนานามานะครับโดยที่หลักๆเนี่ยที่ดังๆนะครับก็จะมีตัวของราโชมอนนะครับแล้วก็ In the Bamboo Grove หรือว่าในป่าละเมาะนะครับซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่ดังมากๆสำหรับของเขานะครับโดยที่ตัวของผมเองเนี่ยวันนี้ก็จะมาเล่าประวัติของคุณ Ryūnosuke กันนะครับโดยที่คุณ Ryūnosuke Akutagawa นะครับผมเกิดเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมครับในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสองครับที่อำเภอซึกิจิซึ่งเป็นหนึ่งในอำเภอของจังหวัดโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นผู้ชายคนโตของนายโทชิโซนิอิฮาระและก็นางฟุกุนะครับคู่สามีภรรยาที่ทำอุตสาหกรรมนะครับในการผลิตนมวัวในจังหวัดนี้โดยที่ชื่อเขานะครับตัวของ Ryūnosuke เนี่ยก็เป็นการตั้งนะครับตามนักกษัตริย์ปีเกิดของตัวเขาเองนะครับก็คือปีมังกรด้วยความที่ว่าชื่ออย่าง Ryūnosuke นะครับตามภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมันมีความหมายครับสื่อถึงมังกรขุนนางหรือว่าความรุ่งเรืองครับแต่เอาจริงๆเนี่ยพอเรามาติดตามประวัติต่อจากนั้นเนี่ยคือเส้นทางชีวิตของคุณ Ryūnosuke เรียกได้ว่ามีอุปสรรคมาตั้งแต่เกิดครับเพราะว่าคนรอบตัวของพ่อแม่ของเขาเนี่ยบอกว่าคือทั้งสองเนี่ยครับทั้งตัวของนายโทชิโซแล้วก็นางฟุกุเนี่ยคือตั้งครรภ์แล้วก็ให้กำเนิดบุตรนะครับในช่วงปีที่เรียกได้ว่ามันปีที่ค่อนข้างที่จะเป็นปีอาเพศถ้าเทียบง่ายๆในบ้านเราอาจจะมีสิ่งที่เรียกว่าเบญจเพสใช่ไหมครับเมื่อถึงอายุยี่สิบห้าก็อาจจะมีโชคร้ายมาหาอาจจะต้องแบบทำพิธีตามศาสนาเพื่อแก้เคล็ดอะไรประมาณนี้ครับถ้าตามความเชื่อในบ้านเราซึ่งในฝั่งนั้นเองก็มีความเชื่อประมาณนี้ครับเป็นปีอาเพศซึ่งแน่นอนว่าโอ้เหมือนกับว่าเป็นความโชคร้ายของเขาก็ได้นะครับเพราะว่าตัวของคุณแม่นะครับอย่างคุณฟุกุเนี่ยคุณแม่ของคุณ Ryūnosuke เนี่ยครับคือก็มีภาวะคลอดก่อนกำหนดของตัวคุณ Ryūnosuke นะครับคือปกติเด็กควรที่จะอยู่ในครรภ์เก้าเดือนใช่ไหมแต่ว่า คุณฟุกุเนี่ยคือคลอดคุณ Ryūnosuke ตั้งแต่แปดเดือนรวมไปถึงเนี่ยพอคลอดคุณ Ryūnosuke ออกมาแล้วครับคุณฟุกุเนี่ยก็ดันมีอาการสภาวะทางจิตที่ผิดปกติไปนะครับหลังจากที่คลอดตัวของ Ryūnosuke ได้ไม่นานมากเท่าไหร่เลยด้วยซ้ำซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่แปลกเนาะอาจจะเป็นเรื่องของความเชื่ออะไรประมาณนั้นซึ่งด้วยความที่ว่าตัวของคุณฟุกุนะครับหรือว่าผู้เป็นแม่ของคุณ Ryūnosuke เนี่ยเขามีอาการทางจิตที่รุนแรงมากนะครับทำให้ตัวของเธอเนี่ยไม่สามารถดูแลตัวของคุณ Ryūnosuke ได้เลยซึ่งเรื่องนี้ครับมันส่งผลให้คุณ Ryūnosuke นะครับคือขาดการดูแลจากพ่อแม่นะครับไปโดยสมบูรณ์เลยนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยก็คืออาจจะต้องไปพึ่งญาติโกโหติกาคนอื่นนะครับตัวของเขาก็เลยถูกส่งครับไปให้ไปอยู่อาศัยกับผู้เป็นลุงทางฝั่งแม่ครับที่มีชื่อว่าโตโชอาคุตากาวะซึ่งก็เป็นที่มาที่ว่าทำไมเนี่ยตัวของคุณ Ryūnosuke ถึงได้ใช้นามสกุลตัวของอาคุตากาวะนะครับแทนที่จะเป็นในอิฮาระเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยไปโตกับคุณลุงนะครับแล้วก็มีคุณป้าอีกหนึ่งคนเนี่ยที่คอยดูแลแต่ว่าด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นเองเนี่ยครับมันทำให้คุณอาคุตากาวะหรือว่าคุณ Ryūnosuke เนี่ยจะมีปัญหาในเชิงของการเข้าสังคมพอสมควรแล้วก็ปัญหาความเชื่อใจนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมากเพราะว่าสิ่งที่สำคัญในวัยเด็กนะครับก็คือการสร้างความเชื่อใจนะครับในช่วงที่วัยในวัยเบบีเนี่ยคือเด็กๆเขาจะอาศัยความเชื่อใจเป็นหลักนะครับถ้าเขารู้สึกเชื่อใจสบายใจอยู่กับใครอ่ะคือเขาก็จะสามารถที่จะมีการพัฒนาการในเรื่องของการเข้าสังคมรวมไปถึงความเชื่อใจที่มันก็จะมีพัฒนาการตามไปนะครับแต่ว่าณตรงนี้เองเนี่ยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมันทำให้คุณ Ryūnosuke คือมีปัญหาตรงนี้ขึ้นมาโดยจากปัญหาทั้งหมดที่กล่าวไปก่อนหน้าเนี่ยครับก็เลยทำให้คุณ Ryūnosuke ค่อนข้างใช้ชีวิตแตกต่างจากเด็กคนอื่นพอสมควรแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะยังคงดำเนินชีวิตต่อไปได้นะครับก็คือความสนใจและก็งานอดิเรกของเขาก็คือการที่ตัวของคุณ Ryūnosuke นะครับสนใจในการอ่านวรรณกรรมและก็ศิลปะต่างๆซึ่งก็เริ่มมาตั้งแต่แบบเด็กมากๆนะครับคุณ Ryūnosuke เนี่ยสนใจหนังสือเรื่องนึงครับเป็นหนังสือภาพหนังสือเรื่องราวที่มีชื่อว่าคุสะโซชิครับของยุคเอโดะมันเป็นหนังสือที่จะบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องสยองขวัญและก็ภูตผีวิญญาณต่างๆของยุคสมัยเอโดะของประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นจุดประกายที่ทำให้คุณ Ryūnosuke นะครับเริ่มที่จะมาสนใจนะครับในเรื่องของวรรณกรรมและก็ศิลปะมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าณปัญหาณตรงนี้ครับมันไม่ได้จบเพียงแค่ว่าเขาเนี่ยถูกคุณแม่ที่ไม่สามารถดูแลได้เนี่ยทิ้งไปหรือว่าต้องมาอยู่กับคุณลุงเท่านั้นนะครับเพราะว่าตัวของคุณ Ryūnosuke เองเนี่ยก็น่าจะได้รับผลกระทบจากการที่เขาเนี่ยเป็นเด็กที่คลอดก่อนกำหนดด้วยนะครับเพราะว่าสุขภาพร่างกายของคุณ Ryūnosuke เองเนี่ยครับก็ค่อนข้างแย่พอสมควรอยู่แล้วด้วยนะครับคือหลายๆครั้งเนี่ยเขามักจะแสดงอาการอ่อนแออย่างเห็นได้ชัดนะครับรวมไปถึงเนี่ยจะมีอาการชักอยู่บ่อยครั้งด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องอันตรายสำหรับเด็กคนนึงนะครับเพราะว่าอาการชักมันก็จะส่งผลต่อพัฒนาการหลายๆอย่างด้วยซ้ำซึ่งเรื่องนี้ครับมันก็ส่งผลเป็นลูกท่อต่อมา ให้กับเรื่องราวต่างๆนะครับโดยที่แต่ว่าเรื่องนี้ครับมันไม่ได้มาขัดขวางความชื่นชอบของคุณ Ryūnosuke เลยความสนใจในวรรณกรรมของเขาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาตั้งมั่นไว้พอสมควร ซึ่งเรื่องนี้ครับมันก็ผลักดันให้คุณ Ryūnosuke เนี่ยมาเริ่มศึกษานะครับมาเริ่มที่จะสนใจวิธีการต่างๆในการสร้างผลงานวรรณกรรมนะครับโดยที่ก็ฝึกงานเขียนตั้งแต่สมัยประถมเลยครับคุณ Ryūnosuke ได้ฝึกงานเขียนของตัวเองนะครับตั้งแต่สมัยประถมก่อนที่จะลงลึกนะครับในผลงานวรรณกรรมมากขึ้นในมุ่งเน้นในเรื่องของผลงานในประเทศญี่ปุ่นเองรวมไปถึงผลงานในนานาชาติครับเช่นผลวรรณกรรมแปลจากภาษาญี่ปุ่นโดยที่มาจากฝั่งประเทศจีนบ้างหรือว่าฝั่งตะวันตกบ้างนะครับซึ่งจากความมุ่งมั่นเนี่ยก็เลยทำให้ตัวของคุณ Ryūnosuke ครับได้เข้าศึกษาในโรงเรียนมัธยมในสายของวรรณกรรมภาษาอังกฤษด้วยนะครับซึ่งก็ได้พบเจอกับผู้คนที่มีความสนใจมากมายเดียวกันก็เป็นการต่อยอดแนวคิดของตัวเองเข้าไปนะครับคุณ Ryūnosuke เนี่ยก็ไม่ได้จบแค่นั้นนะครับด้วยความสนใจเนี่ยเขาก็ไปศึกษาต่อนะครับผมในมหาวิทยาลัยหลวงโตเกียวหรือ Tokyo Imperial University ครับในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ซึ่งก็เป็นที่แรกเลยครับที่เขาเนี่ยได้แต่งต้นฉบับของผลงานสั้นเรื่องแรกของตัวเองขึ้นมาครับก็คือเรื่องอย่างโรเนนหรือว่า The Old Age นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ตามมานะครับรวมไปถึงเองเนี่ยไม่ได้มีเรื่องเดียวนะครับคุณ Ryūnosuke ก็แต่งมาอีกเรื่องนึงก็คือเฮียวโตโกะนะครับหรือว่า Comic Mask นะครับมาออกมาทั้งหมดสองเรื่องในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสามที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับซึ่งรวมไปถึงเองเนี่ยณช่วงนั้นเองครับคุณ Ryūnosuke ก็เริ่มต้นที่จะทำงานหาค่าเลี้ยงชีพตัวเองนะครับในฐานะครูสอนภาษาอังกฤษแล้วก็ผู้เรียบเรียงคำของสื่อสำนักพิมพ์อีกด้วยนะครับก็คือหางานแล้วก็มาสลับกับการแต่งวรรณกรรมของตัวเองซึ่งตลอดในช่วงนี้ครับคุณ Ryūnosuke ก็จะเริ่มเขียนผลงานสั้นออกมาเรื่อยๆอย่างเช่นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ครับก็ได้ตีพิมพ์ผลงานอย่างราโชมอนที่ก็น่าจะเป็นเรื่องที่หลายคนรู้จักนะครับเป็นผลงานที่น่าจะทำให้เขาเนี่ยเริ่มเป็นที่สนใจมากขึ้นในกลุ่มนักเขียนด้วยกันนะครับจนในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบหกนะครับต่อมาเองเนี่ยเขาก็เป็นที่รู้จักกันนะครับในหมู่แวดวงนักอ่านด้วยเรื่องอย่างฮานะนะครับหรือว่า The Nose ที่ถูกชื่นชมนะครับในฐานะเรื่องสั้นขำขันที่มีแนวคิดในการเสียดสีอย่างแนบเนียนมากๆเป็นคำชมของในยุคสมัยนั้นนะครับรวมไปถึงในปีเดียวกันครับเขาก็ได้จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยหลวงโตเกียวแล้วก็ผันตัวเป็นนักเขียนเต็มตัวแต่งแล้วก็ประพันธ์ผลงานออกมาอยู่มากมายครับอย่างเช่นเรื่องของอิโมกายุหรือว่ายัมกริวในช่วงนี้เองครับมันก็เกณฑ์การเริ่มต้นเข้าสู่ชีวิตผู้ใหญ่ของคุณ Ryūnosuke อีกด้วยนะครับคุณ Ryūnosuke เองเนี่ยก็เริ่มที่จะให้ความสนใจกับเรื่องราวของความรักของตัวเองเช่นกันครับโดยที่ตัวของคุณ Ryūnosuke ครับก็ได้สารภาพรักครับกับคุณยาโยอิโยชิดะเป็นเพื่อนสมัยเด็กของเขาครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าสถานะทางครอบครัวแล้วอะไรหลายอย่างเนี่ยก็เลยถูกปฏิเสธจากครอบครัวทั้งสองฝ่ายเลยโดยเมื่อเวลาผ่านไปนะครับคุณ Ryūnosuke ก็ย้ายไปทำงานในฐานะครูภาษาอังกฤษในหลากหลายที่ครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือสถาบันวิศวกรรมทหารนะครับที่นครโยกาสุกะของจังหวัดคานายาวะนะครับซึ่งที่นั่นเนี่ยเขาเนี่ยก็ได้พบกับคุณซึคุโมโตะนะครับฟูมิซึ่งก็เป็นคนที่มาพูดคุยกับคุณ Ryūnosuke แล้วก็ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เนี่ยทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกันนะครับมีบุตรร่วมกันทั้งหมดสามคนก็คืออาคุตากาวะฮิโรชินะครับเป็นนักแสดงชื่อดังเลยนะในตอนที่เติบโตขึ้นมาอาคุตากาวะทากาชิครับแล้วก็อาคุตากาวะยาสุชิซึ่งก็เป็นนักประพันธ์เพลงชื่อดังในยุคนั้นเหมือนกันเลยเรียกได้ว่าลูกๆของคุณ Ryūnosuke เนี่ยคือมีแต่คนดังดังนั้นนะครับโดยที่ตัวของคุณ Ryūnosuke เองเนี่ยครับก็เริ่มที่จะสนใจนะครับที่จะเขียนผลงานตัวเองมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆก็ได้รวบรวมผลงานตัวเองครับเป็นชุดแล้วก็ส่งยื่นสำนักพิมพ์ต่างๆโดยในที่สุดครับก็มีสำนักพิมพ์อย่างโอซากะมานิจินะครับที่ได้สนใจที่จะจ้างวานให้คุณ Ryūnosuke เนี่ยมาเป็นนักเขียนเต็มตัวนะครับในปีคศหนึ่งพันเเก้าร้อยสิบเก้า ผลงานมากมายก็ออกตามมาครับมุ่งเน้นที่จะแบบเน้นการผลักดันความสนใจของตัวเองเนี่ยให้ไปสู่สายตาของผู้อ่านหลายๆคนนะครับซึ่งรวมไปถึงณตอนนั้นเองครับตัวของคุณ Ryūnosuke เองเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยากจะหาประสบการณ์มากขึ้นนะครับก็เลยยื่นขอต่อสำนักพิมพ์โอซากะมานิจิว่าจะขอตัวเองเนี่ยให้ตัวเองเนี่ยไปทำงานเป็นนักข่าวนะครับรวมไปถึงเนี่ยได้เดินทางไปยังประเทศจีนนะครับเพื่อทำงานยาวนานกว่าสี่เดือนแต่ด้วยความที่ว่าเราต้องย้อนกลับไปครับว่าสุขภาพของคุณ Ryūnosuke เนี่ยคือไม่ได้ดีเท่าไหร่อย่าลืมนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นภาวะที่อ่อนแอนะครับแล้วก็มีอาการชักอยู่บ่อยครั้งเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสุขภาพแต่เดิมคือไม่ได้สู้ดีนักอยู่แล้วมันก็เลยทำให้พอเขาเริ่มเดินทางไปอยู่ที่ประเทศจีนนะครับเขาก็เริ่มมีอาการเจ็บป่วยอยู่บ่อยครั้งรวมไปถึงเนี่ยการเดินทางแล้วก็การทำข่าวต่างๆเองเนี่ยมันก็สร้างทั้งความเครียดความกดดันครับทำให้สุขภาพของคุณ Ryūnosuke คือดิ่งลงไปเรื่อยๆแต่เมื่อกลับมาที่ประเทศญี่ปุ่นครับก็กลับกลายว่าตัวของ Ryūnosuke เนี่ยกลับได้ตีพิมพ์นะครับหนึ่งในเรื่องสั้นที่จะสร้างชื่อเสียงอย่างมากให้กับเขาซึ่งก็คือยาบุโนนากะหรือว่า In a Bamboo Grove หรือว่าตัวของในป่าละเมาะนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมชอบมากนะครับเป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมว่ามันมีเสน่ห์ในการแต่งสูงมากๆเลยนะครับแต่ว่าณตอนนั้นเองครับคือก็ต้องย้อนกลับไปอีกอาการป่วยคุณ Ryūnosuke ในช่วงนี้คืออาการรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมไปถึงครับยังเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติครั้งใหญ่อย่างแผ่นดินไหวนะครับที่ฝั่งของคันโตด้วยซึ่งเรื่องนี้ครับมันทำให้คุณ Ryūnosuke เนี่ยมีปัญหาทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับสุขภาพที่ไม่ได้ดีอยู่แล้วเนี่ยรวมไปถึงเนี่ยงานที่เขาเคยทำเนี่ยก็ต้องล้มเลิกไปเพราะจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวซึ่งเรื่องนี้ครับมันก็สะสมมาเรื่อยๆนะครับจนทำให้สุขภาพเขาเนี่ยมาใกล้ที่จะถึงขีดจำกัดของตัวเองแล้วแต่ว่าคุณ Ryūnosuke เองเนี่ยก็ยังคงพยายามนะครับยังคงดำเนินงานเขียนของตัวเองต่อไปเรื่อยๆจนเขาเนี่ยได้เขียนผลงานอย่างกัปปะออกมาซึ่งก็จะเป็นผลงานท้ายๆของเขาแล้วครับซึ่งณบั้นปลายชีวิตของคุณ Ryūnosuke เนี่ยคือคุณ Ryūnosuke เขาพยายามที่จะทำอัตวิบากกรรมตนเองนะครับหรือว่าพยายามที่จะปลิดชีวิตตัวเองนั่นแหละแต่ว่าในสำเร็จในครั้งแรกนะครับจนกระทั่งครับในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดครับเขาก็ได้ทำอัตวิบากกรรมตนเองนะครับด้วยการทานยาเกินขนาดจนเสียชีวิตครับเป็นการจบลงของชีวิตของนักเขียนท่านหนึ่งนะครับพร้อมกับพินัยกรรมสุดท้ายที่เขาได้เขียนเอาไว้นะครับว่าบัญญริโทชิตะฟูอันหรือว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ความไม่สบายใจเพียงเล็กน้อยก็เท่านั้นนะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่าตลอดชีวิตการทำงานของคุณ Ryūnosuke เองเนี่ยในฐานะนักเขียนนะครับแม้ว่าชีวิตจะเต็มไปด้วยความขรุขระมากมายมีปัญหาชีวิตมากมายเนี่ยแต่ว่าคุณ Ryūnosuke เองครับตลอดทั้งชีวิตของเขาก็ได้สร้างผลงานเอาไว้มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเรื่องสั้นเลยครับซึ่งก็ออกมาแบบแทบจะปีชนปีเลยโดยที่ผมเนี่ยก็จะนำรายชื่อนะครับของวรรณกรรมที่เขาเนี่ยได้แต่งออกมานะครับในแต่ละปีมาบอกเล่าให้ทุกคนฟังกันแล้วกันนะครับโดยที่จะใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ครับปีแรกที่เขาเนี่ยได้ตีพิมพ์ผลงานสั้นของตัวเองอย่างโรเนนหรือว่า The Old Age นะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ครับก็ออกมาในเรื่องดังอีกเรื่องหนึ่งก็คือราโชมอนก่อนที่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ก็จะออกผลงานออกมารัวๆเลยครับ The Nose Yam Gru The Handkerchief Tobacco and the Devil ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ครับ ดอกเตอร์โอตะเรียวซาอิ Memorandum Absorbed in the Letters The Story of Head That Fell Off ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ครับ Spider Trade Hell Screen Commentary of Desolate Field of Basho Jashumon The Death of Disciple Kesa และ and Morito ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ครับ Magic Dragons The Old Water Tales ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ครับ A Balls Autumn Chris in Nanjing To Shushun God of Aguni ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ A Knife Autumn Mountain Report on the Journey of Shanghai ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ครับ In the Bamboo Grove The General My Card ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ครับ From Yasusuji Notebook ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ครับ A Court of Earth และ Whiter Calf ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ครับ Radoji Shisuke The Early Years และ Aphorism by a Pygmy ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ครับ Dead Register และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ Genkaku Sanbo A Mirage Kappa The Wizard Literally All Too Literally Spinning Gear A Full Life Man of the West Draftward และ A Note to the Certain Old Friends นั่นเองครับ ซึ่งอันนี้ครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของรายชื่อของผลงานของคุณเรนุสุเกะเท่านั้นนะครับ คือมันมีมากกว่านี้อยู่อีกแหละ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีการกล่าวถึงหรือว่าไม่ได้มีการบันทึกเอาไว้นะครับ ซึ่งนอกเหนือจากการแต่งเรื่องสั้นเหล่านี้แล้วครับ ด้วยความที่ว่าผลงานของคุณเรนุสุเกะเองเนี่ยก็มีเอกลักษณ์มากๆครับ ทำให้ยุคนั้นเนี่ยเองเนี่ยตัวของผลงานของคุณเรนุสุเกะครับก็เป็นแรงบันดาลใจและก็ขับเคลื่อนผลงานมากมายครับทั้งในเชิงของการแต่งเรื่องสั้นอื่นๆที่ติดตามกันมาครับในยุคสมัยนั้น การวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆครับที่ค่อนข้างชื่นชมในผลงานการแต่งของคุณเรนุสุเกะนะครับรวมไปถึงณปัจจุบันเองเนี่ยครับเราก็จะเห็นผลงานหลายๆอย่างที่มีแรงบันดาลใจมาจากผลงานเรื่องสั้นของคุณเรนุสุเกะอย่างที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นผลงานอย่างภาพยนตร์ราโชมอนนะครับภาพยนตร์ระดับตำนานนะครับของผู้กำกับระดับตำนานอย่างคุณอากิระคุโรซาวะรวมไปถึงนะครับยังมีการก่อตั้งนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ติดตามมาภายภายหลังหลังการเสียชีวิตของคุณเรนุสุเกะก็คือการก่อตั้งรางวัลครับอย่างอาคุตากาวะอวอร์ดที่ถูกก่อตั้งขึ้นมาครับโดยคุณคันคิกุจิซึ่งเป็นเพื่อนสนิทนะครับในสมัยเด็กของคุณเรนุสุเกะที่ก็ได้ตั้งงานรางวัลนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นเกียรติให้กับแก่เพื่อนสนิทของเขานะครับอย่างคุณอาคุตากาวะนั่นเอง รวมไปถึงนะครับนอกจากที่เรื่องราวต่างๆเนี่ยได้ถูกพูดถึงกันมาแล้วเนี่ยก็ได้มีนะครับนักวิเคราะห์ภาษาหลายๆคนเนี่ยที่เขาเนี่ยได้ออกมาวิเคราะห์ผลงานเรื่องสั้นของคุณเรนุสุเกะและเขาก็พบว่าเอาจริงแล้วเนี่ยเรื่องสั้นเหล่านี้อาจจะไม่ได้เป็นเชิงของวรรณกรรมเรื่องสั้นสักเท่าไหร่นะครับแต่เอาจริงอ่ะอาจจะเป็นบันทึกชีวิตของคุณเรนุสุเกะเสียเขาเองซะมากกว่านะครับเหมือนกับเป็นบันทึกเรื่องราวของคนคนหนึ่งครับตั้งแต่เกิดจนถึงวาระสุดท้ายของตัวเองนะครับด้วยชีวิตของศาสตร์และศิลป์ของตัวหนังสือครับที่ถูกเรียบเรียงออกมาจากปลายปากกาของนักเขียนผู้เป็นดั่งมังกรเรนุสุเกะอาคุตากาวะนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าก็หลังจากที่ผมไปหาข้อมูลมาตามที่เล่าไปก่อนหน้านี้เนี่ยครับก็ต้องยอมรับตามจริงแหละว่าพอได้เห็นประวัติของคุณเรนุสุเกะอาคุตากาวะเพิ่มเติมแล้วเนี่ยครับเอาจริงผมก็แอบอินกับเรื่องราวของตัวเรื่องสั้นหลายๆเรื่องของเขามากขึ้นนะครับเอาจริงพอนึกดูดีๆแล้วพอเอาประวัติศาสตร์บางอันมาซ้อนทับกับเรื่องสั้นบางตัวเนี่ยคือมันก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเออมันคือเรื่องราวชีวิตของเขาไม่มากก็น้อยเลยนะเหมือนเราเนี่ยก็ได้อ่านบันทึกเรื่องราวชีวิตของคุณเรนุสุเกะเนี่ยผ่านเรื่องสั้นที่เขาเนี่ยให้เติมแต่งความจินตนาการเข้าไปอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าโอ้พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเอาจริงผมเองก็อยากไปอ่านเรื่องสั้นอื่นของคุณเรนุสุเกะเลยนะครับจากเรื่องสั้นที่ได้อ่านอยู่แล้วเนี่ยเอาจริงพอไปเห็นรายชื่อนี่คือโอ้โห คือยังไม่ได้อ่านอีกเป็นสิบนะจะเป็นหลักร้อยได้เหมือนกันครับจากที่ไปลองหาหามานะครับเพราะว่ารายชื่อที่ผมพูดไปใน list ก่อนหน้านี้เนี่ยเอาจริงมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดอย่างที่บอกไปครับคือมันน่าจะมีมากกว่านี้แหละแต่แค่ว่ามันอาจจะยังไม่มีการแปลหรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลที่ยังไม่ได้เป็นอินเตอร์นะครับหรือว่ายังไม่เป็นแบบทั้งหมดรวมรวมรู้กันหมดซึ่งเรื่องนี้ครับเอาจริงนอกจากว่าจะเป็นความสนใจที่ผมอยากจะอ่านเรื่องสั้นอื่นๆของเขาแล้วเนี่ยเอาจริงพอนึกไปเนี่ยไอเกมที่เราเล่นเองก็บอกว่าเอ้ยเอาเรื่องราวมาจากของคุณ Ryūnosuke เนี่ยอืมกลายเป็นว่ารู้สึกสนใจมากกว่าเดิมอีกนะครับเอาจริงมันก็เป็นความคาดหวังที่มากขึ้นนะครับจากพอเนี่ยที่เราเนี่ยได้อ่านตัวของวรรณกรรมต้นฉบับของใครแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากเล่นบทของคนนั้นมากขึ้นนะครับอย่างบทแปดเนี่ยผมก็ได้อ่านก่อนนะครับ Dreams of the Red Chamber กลายว่าเอ้ยอยากเล่นมาบทแปดแต่ก็นั่นแหละตามสภาพแต่ว่าบทเก้านี่คือแบบโอ้ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะว่าเขาเนี่ยจะนำเสนอเรื่องราวเรื่องสั้นของคุณ Ryūnosuke เนี่ยมาในทิศทางไหนนะครับผมว่ามันเป็นอีกอย่างนึงเลยที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับเพราะจริงๆเนี่ยเทคนิคในการเล่าเรื่องของคุณ Ryūnosuke หลายตัวคือมันน่าสนใจมากนะครับอย่างเช่น Rashomon Effect ที่แบบว่าแค่หนึ่งคนนะครับแบบหนึ่งคนที่มาเห็นเหตุการณ์อีกหนึ่งคนที่มาเห็นเหตุการณ์แต่การเล่าเรื่องเหตุการณ์ของสองคนนี้มันไม่เหมือนกันแล้วครับผมว่าแบบถ้าเอาเรื่องนี้มาเล่นนะโหจะสนุกมากๆเลยครับเพราะว่านี่เป็นหนึ่งในประเด็นที่ผมว่ามันคือการเล่าเรื่องที่แบบผมว่ามันน่าติดตามมันน่าสนใจมากๆเราจะเชื่อคำพูดของใครครับในเมื่อคนคนนึงเล่าอย่างนึงคนคนนึงเล่าอีกอย่างนึงแต่อยู่ในเหตุการณ์เดียวกันนะครับผมว่ามันเป็นการใช้ Rashomon Effect ที่แบบน่าสนใจมากๆเลยถ้าเขาหยิบประเด็นนี้มาเล่นนะครับซึ่งนั่นก็จะเป็นประวัตินะครับผมของคุณ Ryūnosuke Akutagawa นะครับแล้วก็ความสนใจผมที่มีต่อเรื่องราวต่อจากนี้ไปนะครับเอาจริงคือหลักๆเนี่ยต้องบอกก่อนแหละครับว่าพอได้อ่านมันก็อยากอ่านต่อนะครับแต่ว่าตอนนี้เองเท่าที่ผมเห็นเนี่ยในสำนักพิมพ์บ้านเราเองนะครับเหมือนจะเห็นว่ามีการแปลหนังสือหรือว่าเรื่องสั้นของ Ryūnosuke อยู่แค่สำนักพิมพ์สมมุตินะแต่ว่าถ้ามีใครพอจะรู้เส้นทางเพิ่มเติมเพิ่มอีกเนี่ยก็บอกผมได้นะครับเพราะว่าผมเองก็ยังไม่แน่ใจยังไม่ได้ลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับว่ามีที่ไหนบ้างที่มีการแปลไทยผลงานคุณ Ryūnosuke นอกเหนือจากสำนักพิมพ์สมมุตินะครับว่าตอนนี้เห็นอยู่ที่เดียวรวมไปถึงเองเนี่ยเอาจริงพอพูดถึงว่ามันก็เป็นความคาดหวังเล็กๆต่อบทเก้านะเพราะว่าแบบโอ้ยพอได้เห็นเรื่องราวพอได้เห็นอัตชีวิตอย่างที่บอกไปครับน่าสนใจมากขึ้นเยอะเลยก็ต้องรอดูกันนะครับในบทเก้าซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะเห็นว่าประกาศว่าโอกาสที่จะมาวันในช่วงเดือนธันวาก็สูงนะครับถ้าไม่ทันก็เดี๋ยวจะเลื่อนไปก่อนอะไรประมาณนั้นมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับจาก live stream ที่ผ่านมาแล้วก็ประเด็นหลายๆอย่างที่ผมว่ามันก็น่าหยิบไปเล่นจริงๆครับผมว่าผลงานสั้นของคุณ Ryūnosuke เองเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งในวรรณกรรมที่ผมว่าแนะนำให้คนอ่านได้นะครับผมว่ามันน่าจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมว่าถ้าหากว่าเริ่มต้นในการอ่านเกี่ยวกับตัวของวรรณกรรมที่มาจากตัวของต้นแบบของเราคนบาปหรือว่าอะไรพวกนี้ครับหรือว่าถ้าอยากจะเริ่มต้นอ่านวรรณกรรมเอาจริงผมว่าอ่านเรื่องของ Ryūnosuke ก่อนเนี่ยก็น่าจะผมว่าน่าจะได้เลยนะครับเพราะว่ามันน่าจะค่อนข้างเข้าใจได้ง่ายครับหลายๆเรื่องเข้าใจได้ง่ายมากแต่ว่าบางเรื่องที่ต้องตีความเนี่ยก็จะตีความสนุกพอสมควรนะครับผมว่าเอาจริงเนี่ยมันมีข้อดีหลายอย่างเลยนะสำหรับตัวผลงานของคุณ Ryūnosuke นอกจากจะเป็นต้นแบบที่ดีแล้วก็ยังจะเป็นเรื่องราวที่ผมว่าเริ่มต้นกับความเป็นวรรณกรรมได้ดีพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งนั่นแหละครับก็จะเป็นเรื่องราวของคุณ Ryūnosuke Akutagawa นะครับเรื่องราวหลังม่านของฉากนรกนี้คือเรื่องราวของคนธรรมดาคนหนึ่งนั่นเองนะครับก็เป็นไงบ้างครับทุกคนก็ลองทำอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแต่จริงผมรู้สึกว่า part นี้เองเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่อาจจะเพราะว่าอัดต่อกันมาต่อเนื่องนะครับหรืออาจจะไม่ได้มีการแบ่งพักเท่าไหร่ถึงแม้ว่าสคริปต์จะเขียนไปเรียบร้อยแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าพอมาเรียบเรียงในหัวเองแล้วเนี่ยคือมันอาจจะมึนๆนิดนึงนะครับอันนี้อาจจะต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่วันนี้อาจจะมาแบบพูดไม่รู้เรื่องเท่าไหร่พอมันต้องผสมกับการเล่าเรื่องของตัวเองกับตัวของประวัติศาสตร์เนี่ยอาจจะมึนๆนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนซึ่งก็แน่นอนครับตามเดิมครับทุกคนก็ถ้ามีจุดไหนที่อยากให้ปรับแก้ไขนะครับก็บอกกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยสามารถบอกผมได้เสมอนะครับชอบตรงนี้ไม่ชอบตรงนี้อยากให้ปรับตรงนี้นะครับบอกได้เสมอเลยที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับเพื่อที่จะให้ผมเนี่ยได้นำไปปรับปรุงต่อไปในอนาคตนะสำหรับตัวของไหนไหลเนี่ยเล่าในตอนนี้นั่นเองนะครับผมก็รอติดตามกันต่อไปครับว่าหัวข้อถัดไปของรายการนี้จะเป็นอะไรต่อนะครับก็สามารถติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับเรื่องราวของ Ryūnosuke Akutagawa และเรื่องสั้นอื่นความสนใจของผมเองก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับทุกคนเจอกันครับทุกคนสวัสดีครับ